แบบตืดมาก แต่งหน้านอนใช่ไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ เดี๋ยวล้างค่ะ เข้าใจค่ะ วันนั้นก็ถ่ายกับพี่ทาริน่า พี่แตงกวา ก็ถ่ายถ่ายกับถ่ายกับพี่แตงกวาอ่าใช่ใช่ใช่แต่ในใจคือถ่าย แต่ดีใจคือได้ถ่ายกับพี่มดพี่อุลีอ่าดีใจ ไม่เป็นไรลูกหนูก็ ถ้างานหน้าหนูก็มาอีก แล้วก็อาจจะได้ถ่ายกับพี่ทาริน่าพี่แตงกวาเนาะ พี่มดบอกฝันดีหน่อย ฝันดีนะคะ หนูจะไปนอนแล้วค่ะ ฝันดีนะคะ น้องน้ำหนึ่ง พี่มดค่ะ สวัสดีค่ะ มีคนมาขอโทษครับหนึ่ง ใครคะ ใครมาขอโทษคะ พี่มด ยอง <laughs> อ่านยอง พี่มดสวยมากค่ะ หนูชอบพี่พูดภาษาถิ่น อ่า เดี๋ยวพี่สิบอกบ่อยๆเนาะค่ะ พี่มดเคยเดินแบบกับฟลุกกะล่อน ใช่ค่ะ เป็นเดินแบบทีสิทนะคะ กับพี่ฟุก ไม่ใช่สิ เรียกฟุกไม่ได้นะคะ เราเรียกพี่ไม่ได้ พี่มดอวยพรวันเกิดปีแสงจะสอบพรุ่งนี้ พี่มดขอให้ปีแสงสอบได้แบบผ่านฉลุย คือ คืออะไรรู้ไหมคะ ปีแสงพี่รู้ว่าหนูเก่งมากอยู่แล้วอะคือ เอาเป็นว่าคำอวยพรพี่ พี่ว่ามันแบบเป็นส่วนหนึ่งแบบในในการเป็นกำลังใจ เอางี้พี่เป็นกำลังใจให้ปีแสงแบบ สู้ไม่ง่วงแล้วก็แบบทำได้ตามเวลาแล้วก็สอบได้ดีๆนะคะ สอบเขาเรียกว่าอะไรอะให้ตรงกับที่อ่านไป แต่พี่รู้ว่าแบบปีแสงเก่งเป็นคนฉลาดอยู่แล้ว ยังไงก็สอบได้ ก็เป็นกำลังใจให้แล้วกัน หนูเก่งอยู่แล้วลูก พี่นนท์พูด อุ๊ย ขอโทษครับ เสียงแมนมาก ฟินอายุเท่าไหร่ครับ พี่นนท์อายุเท่าไหร่ครับ ใช่ไหม พี่นนท์อายุห่างจากพี่หกปีค่ะ นับไป